สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ วันนี้มาพบกับสินค้ารองเท้า marcopony ค่ะ ลูกค้ามาใหม่ๆเลยนะคะ มาเพิ่มเติม เป็นสินค้าขายดีนะคะ ทั้งหัวโตทั้งสวมเลยของผู้หญิง แล้วก็มีของเด็กด้วยหนึ่งรุ่นนะคะ วันนี้พร้อมส่งนะคะ ราคา จัดเต็มให้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ1โหลขึ้นไปลดโหลละ10 บาททุกแบบทุกรุ่นเนาะ มาดูตัวแรกมาโค 9902 อันนี้ติดการ์ตูนมาใหม่นะคะ สีหวาน สีพาสเทล 36 ถึงไซส์ 40 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ชุดละ 252 บาท หรือว่าคู่หนึ่งนะคะ ตกคู่ละ 43 บาท นี่เป็นหัวโตติดการ์ตูนนะคะ พร้อมส่งเลย แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นค่ะตัวนี้ พร้อมส่งเป็นมาโค 9913 ไซส์ 36 ติดไดโนเสาร์นะคะ น่ารักมาก ติดไดโนเสาร์ ติดกระต่าย แล้วก็ติดดอกไม้ 36 ถึง 40 เป็นสีหวานพาสเทลนะคะ ราคาจะอยู่ที่ชุดละ 330 บาท ตกคู่หนึ่งนะคะ คู่ละ 55 บาท นี่ 55 บาทค่ะ สีหวานหวานพาสเทลเลย อีกหนึ่งแบบหนึ่งรุ่นค่ะ 55 บาทเหมือนกัน ตัวนี้เป็น หัวโตนะคะ ติดการ์ตูนน้องหมี แล้วก็กระต่ายนะคะ เดี๋ยวหนูดูรหัสให้เนาะ รหัสสินค้าจะเป็นรุ่น 2095 2095W นะคะ 36 ถึง 40 330 บาท ตกคู่ละ 55 บาทค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็รุ่นนี้ตัวใหม่นะคะ เป็นสีเข้ม marcopony 21 2166ติดการ์ตูนนะคะ เป็นรูปน้องแมวแบบนี้ น่ารักมาก เนื้อเดียวนะคะ เป็นงานไฟลอนเนื้อเดียว สีเข้ม ราคาชุดละ 270 บาท ตกคู่หนึ่งคู่ละ 45 บาทค่ะ แล้วก็มีรุ่นนี้เป็นน้องหมี นี่น้องหมี พื้นนุ่มใส่สบายนะคะ งานค้าสีหวานพาสเทล รุ่น 2169 246 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่น่ารักมากเลยเป็นน้องหมี เดี๋ยวลงภาพงานจริงให้นะ มาใหม่ๆเลยนะคะ สีหวานพาสเทล แล้วก็ พื้นสูงติดการ์ตูนนะคะ ติดอะไหล่ 36 ถึงไซส์ 40 9947W โซ่นะคะ มีทั้งของเด็กแล้วก็ของเด็กจะเป็นไซส์ 30 ถึง 35 ของผู้หญิงจะเป็นไซส์ 40 36 ถึง 40 นะคะ 390 บาทเหมือนกันทั้ง 2 ไซส์เลย นี่ตกคู่ละ 65 บาท เดี๋ยวหนูลงภาพสินค้าเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับงาน marcopony เนาะ เดี๋ยวมีแบบใหม่แบบไหนลูกค้ามารอติดตามกันได้นะ เดี๋ยวหนูนำมาให้รับชมกันในไลฟ์นะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ